นนท์ จึงได้แต่หมกตัวอยู่ภายในบ้าน ดื่มจนหัวราน้ำ งานการไม่ทำ ข้าวไม่กิน น้ำไม่อาบ ในใจของเขา อยากจะตายตามเมียรักไปซะเดี๋ยวนั้น ระหว่างที่เขากำลังนั่งคิดถึงความหลังของเมียรักจนร้องห่มร้องไห้ อยู่ๆวิญญาณของพัดในชุดคลุมท้องก็ปรากฏตัวขึ้น ผีตายทั้งกลม พ่อหม้ายขอลาบวช นนท์ เก็บตัวอยู่ภายในบ้านเป็นเวลาหลายวันแล้ว เขาเอาแต่ดื่มจนเมามายเพราะเจ็บปวดกับการจากลาของพัดภรรยาที่เขารักมากที่สุด ซึ่งเธอกำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรกกับเขาเป็นเวลา8 เดือนแล้ว เด็กที่ใกล้จะคลอด หญิงสาวที่กำลังจะกลายเป็นคุณแม่ แต่กลับต้องมาเสียชีวิตเพราะความประมาทของนนท์ เนื่องจากเขาดื่มแล้วขับ ทำให้เกิดอุบัติเหตุกับเมียรักของตน จนถึงแก่ความตาย หากแต่ตัวเขานั้นรอดชีวิตมาได้เพียงคนเดียว แต่มัน ก็ไม่ต่างกับการตายทั้งเป็น เขาได้แต่โทษตัวเองอยู่เสมอ ว่าเป็นต้นเหตุให้เมียกับลูกของตนเองต้องเสียชีวิต อีกทั้งตัวของนนท์เอง ก็ยังต้องกลายมาเป็นพ่อหม้ายตั้งแต่อายุไม่มาก นนท์ จึงได้แต่หมกตัวอยู่ภายในบ้าน ดื่มจนหัวราน้ำ งานการไม่ทำ ข้าวไม่กิน น้ำไม่อาบ ในใจของเขา อยากจะตายตามเมียรักไปซะเดี๋ยวนั้น ระหว่างที่เขากำลังนั่งคิดถึงความหลังของเมียรักจนร้องห่มร้องไห้ อยู่ๆวิญญาณของพัดในชุดคลุมท้องก็ปรากฏตัวขึ้น ร่างกายของเธอเต็มไปด้วยเลือด ทำเอานนท์ถึงกับส่างเมา
พี่นนท์ อย่าทำร้ายตัวเองอีกเลย ฉันกับลูกก็ตายไปแล้ว พี่ควรรักตัวเองให้มากกว่านี้
พัด นี่พัดมาหาพี่จริงๆด้วย พี่ดีใจมากที่พัดไม่ได้ทิ้งพี่ไปไหน
วิญญาณของฉันยังติดบ่วงกรรม อาจจะต้องอยู่แบบนี้ไปสักพัก เมื่อถึงเวลา ฉันก็ต้องไปตามทาง พวกเราต้องแยกจากกัน ไม่มีวันกลับมาหากันอีกแล้ว
พี่เสียใจมากเหลือเกินพัด พี่ไม่อยากให้พัดกับลูกจากไปเลย มาเอาพี่ไปอยู่ด้วยเถอะนะ
ฉันทำไม่ได้หรอกพี่นนท์ เพราะพี่ยังเหลือพ่ออยู่อีกคน พี่ควรมีชีวิตอยู่เพื่อดูแลพ่อของพี่นะ
แต่พี่ไม่มีความสุขเลยพัด
พ่อของพี่ก็คงไม่มีความสุขเหมือนกันที่เห็นพี่เป็นแบบนี้ ฉันเองก็ไม่มีความสุขที่เห็นพี่ต้องทุกข์ แต่ถ้าพี่อยากเห็นฉันมีความสุข พี่ก็บวชให้กับฉัน ถือว่าฉันขอร้องเถอะนะ เพราะพี่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ฉันกับลูกก็จะไปสบาย อย่าให้มันสายจนเกินไป
วิญญาณของพัดได้มาเตือนสติสามีก่อนที่ร่างของเธอจะค่อยๆหายไป ทำให้นนท์เริ่มมีสติ คิดได้ว่าเขายังเหลือพ่ออยู่อีกคนที่แก่ชราแล้ว หากเขาไม่รักษาชีวิตตัวเองเอาไว้ แล้วพ่อจะอยู่อย่างไร เขามีความตั้งใจอย่างมากที่จะบวช แต่ตอนนี้ตัวเขาก็เริ่มง่วงมาก เนื่องจากฤทธิ์ของสุรา และการไม่ได้พักผ่อนมาอย่างยาวนาน ทำให้เขา งีบหลับไปด้วยความอิ่มใจ เมื่อตื่นขึ้น นนท์ได้แต่นึกถึงคำเตือนของเมียรัก จนเขาก็ได้มีกำลังใจขึ้นมา เขาตัดสินใจที่จะบวชตามคำขอร้องของเมีย เขาขับรถออกไปหาหลวงตาชื่น ซึ่งเป็นพระที่พ่อเคารพศรัทธา แจ้งความประสงค์ว่าจะบวช อยากให้หลวงตาเมตตาบวชให้กับเขาด้วย หลวงตาชื่นรับปาก แต่ก็ต้องให้เขามาสวมชุดขาวถือศีลอยู่ที่วัดก่อนเป็นเวลา7 วันถึงจะบวชได้ นนท์เข้าใจเป็นอย่างดี หลังจากนั้น เขาจึงไปหาพ่อของตนที่บ้าน เอาดอกไม้ไปกราบไหว้ท่าน เพื่อขอขมาที่อาจเคยล่วงเกินท่าน เพราะต่อจากนี้เขาจะบวชแล้ว นนท์เอ้ยชีวิตของพ่อเองก็เหลือน้อยแล้ว อยากเห็นลูกบวชให้พ่อสักครั้ง พ่ออยากเห็นชายผ้าเหลืองของแกสักครั้ง พ่อจะได้ตายตาหลับ ครับพ่อ ผมรับปากว่าจะบวชให้พ่อ และบวชให้พัดกับลูกด้วย พวกเขาจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ไม่ต้องมาห่วงผมอีก คิดได้อย่างนี้ก็ดีแล้วลูก ต่อไปลูกจะได้มีชีวิตใหม่ พ่อลูบหัวนนท์ด้วยความเอ็นดู หลังจากนั้นเขาก็ขับรถกลับบ้านด้วยความสบายใจ หากเพียงแค่รถยนต์ของนนท์นั้นวิ่งออกจากบ้านพ่อเท่านั้น คนข้างบ้าน ก็รู้สึกแปลกใจมาก ที่เห็นรถวิ่งไปโดยไม่มีคนขับ จึงเข้าไปหาพ่อของนนท์ที่บ้าน และบอกเรื่องนี้ให้ทราบ พ่อของนนท์รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ค่อยดี เพราะระหว่างที่เขาสัมผัสตัวลูกชาย ก็รู้สึกถึงความเย็นเฉียบอย่างบอกไม่ถูก ด้วยความร้อนใจเพราะกลัวว่านนท์จะเป็นอะไรไป พ่อจึงไปหานนท์ที่บ้านอย่างเร็วที่สุด พอมาถึงที่บ้านของนนท์ พ่อร้อนใจมากจนพังประตูบ้านของนนท์เข้าไปทันที และแล้วก็พบกับความเสียใจ เมื่อร่างของนนท์ขาวซีดและแข็งทื่อ ไม่มีลมหายใจซะแล้ว พ่อลูบศีรษะของนนท์ด้วยความเอ็นดู นึกถึงตอนที่นนท์ยังเป็นเด็ก น้ำตาของพ่อก็ไหลพราก ไม่คิดไม่ฝันว่า ลูกชายที่อายุยังไม่มาก ต้องมาตายก่อนพ่อที่แก่ชรา ระหว่างนั้น รถของนนท์ก็เคลื่อนเข้ามาภายในบ้านอย่างช้าๆ พ่อมองเข้าไปภายในรถ ก็ไม่เห็นคนขับ เมื่อรถจอดสนิท ประตูรถถูกเปิดออกแล้วปิดเอง แต่ไม่เห็นใคร พ่อขนลุกซู่ทันที รู้แน่ชัดแล้วว่า น่าจะเป็นดวงวิญญาณของนนท์ที่ยังไม่รู้ตัวว่าตาย นนท์เอ้ย พ่อขอบใจมากนะที่ลูกคิดจะบวชให้ มันเป็นความตั้งใจดีของลูกแม้ว่ามันจะสายไปแล้วก็ตาม ระหว่างนั้น เสียงสะอื้นของนนท์ก็ดังขึ้น ดวงวิญญาณของเขาค่อยๆปรากฏตัว หน้าตาขาวซีด ดวงตาเศร้าหมอง พ่อ นี่ผมตายไปแล้วจริงๆเหรอ ผมไม่ได้ฝันไปใช่ไหม พ่อเองก็ตกใจไม่ต่างจากลูกเหมือนกัน ร่างของลูกนอนหมดลมหายใจไปนานหลายชั่วโมงแล้ว ก่อนที่ลูกจะออกไปพบหลวงพ่อ แล้วแวะไปกราบเท้าพ่อซะอีก ทำไมโชคชะตาช่างโหดร้ายกับผมซะเหลือเกิน ผมกำลังกลับใจจะเป็นคนใหม่ จะบวชให้พ่อ จะบวชให้เมีย แต่โชคชะตาก็มาพรากชีวิตของผมไป ตอนนี้ เราสองคนก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ได้แต่ทำใจยอมรับ เพราะคนเราต่างต้องมีความตายเหมือนกันทุกคน อยู่ที่ว่าจะช้าหรือเร็วแค่นั้นเอง แต่ผมไม่น่ามาตายตอนอายุยังน้อยแบบนี้ เพราะนอกจากเมียกับลูกที่ผมเป็นห่วงแล้ว ผมก็ยังเป็นห่วงพ่ออยู่นะครับ เพราะไม่มีคนดูแลพ่อ นนท์ ไม่ต้องห่วงพ่อนะลูก พ่อตัดสินใจแล้วพ่อจะบวช พ่อจะบวชให้กับนนท์กับพัดและหลานในท้องด้วย นนท์เสียใจร้องไห้หนักกว่าเดิม เพราะความคิดตอนแรกที่อยากตายตามเมียรักไปนั้นเป็นความคิดที่ผิด คิดว่าตน ไม่เหลือใครอีกต่อไปแล้ว แต่เมื่อเขานึกขึ้นได้ว่ายังมีพ่อ เขาอยากจะมีชีวิตอยู่เพื่อพ่อ แต่โชคชะตากลับเล่นตลก และใจร้ายกับเขายิ่งนัก เมื่อจัดการงานศพของนนท์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พ่อของนนท์ก็ได้บวชให้กับนนท์และลูกสะใภ้ ขณะที่วิญญาณของนนท์ก็ยังรับไม่ได้ แม้ในโลกแห่งวิญญาณ เขาจะได้พบเจอกับพัดเมียรักของเขาแล้วก็ตาม แต่เมื่อถึงเวลา วิญญาณของพัด ก็ต้องไปชดใช้กรรมตามทางของตนเอง ส่วนนนท์ หากเมื่อถึงวันที่เขาปล่อยวางได้เมื่อไหร่ เขาก็จะได้ไปเกิดในภพภูมิอื่นทันที วิญญาณของนนท์ ได้ไปปรากฏตัวต่อหลวงพ่อที่บวชอยู่ในวัด เขาขอให้พ่ออุทิศส่วนบุญให้กับเขา เพราะตอนที่ยังมีชีวิต ตัวเขาเอง ไม่เคยคิดแม้แต่นิดเดียวที่จะทำบุญรักษาศีล ทำให้เขาตกอยู่ในภพภูมิที่ไม่ค่อยดีนัก และต้องวนเวียนชดใช้กรรม จนกว่าจะหมดกรรมนั่นเอง หลวงพ่อได้แต่อุทิศส่วนบุญพร้อมแผ่เมตตาให้กับนนท์ในทุกๆวันเป็นเวลานานแรมปี จนดวงวิญญาณของนนท์สว่างไสวมากขึ้น และหวังว่าสักวัน นนท์จะหมดกรรม ไม่ต้องมาทนทุกข์ทรมานอยู่ในภพภูมิเดิม และพร้อมไปเกิดในภพภูมิอื่นที่ดีกว่านี้ แล้วคุณล่ะ เชื่อหรือไม่ว่า โลกหลังความตายนั้นมีอยู่จริง ความตายเป็นสิ่งแน่นอน ไม่ว่าจะหนุ่มหรือแก่ก็ตาย ไม่ว่าจะรวยหรือจนก็ตายเหมือนกันทุกคน วันนี้ คุณสะสมบุญไว้สำหรับในโลกหลังความตายแล้วหรือยัง หากยังไม่เริ่ม วันนี้มาเริ่มสะสมบุญ และคิดดีทำดีกันได้แล้วนะครับ หวังว่าทุกคน จะได้รับข้อคิดดีๆจากเรื่องนี้กันนะครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี 3D ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป Comment มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ